ช่วงนี้โควิดระวังติดปอด ถ้าได้กอดระวังติดใจ
ช่วงนี้โควิดระวังติดปอดถ้าได้กอดระวังติดใจช่วงนี้โควิดระวังติดปอดถ้าได้กอดระวังติดใจช่วงนี้โควิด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  ช่วงนี้โควิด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 
คำจำกัดความที่ว่า อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
เฮ้ย
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลข4ครับ โอ้โห เปิดตัวปรัศนีหมายเลข4ด้วยเสียงกรี๊ดแบบโอ้โหดังลั่นเลยเอาละครับคุณอาร์ตี้คุณท็อป นี่คือโฉมหน้าปรัศนีหมายเลข4ของคุณเห็นหน้าเขาคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
27
27 ปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสืบของเรา
คุณแจ็คสนิทเลย
เพลงอะไรต่างๆอะไรเพลงดังเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาจะมาแบบมาตัดต่อมาทำ mix ใหม่ให้สนุกซึ่งเป็นคนที่ทำ mix เพลงได้มันมาก
ใช่
จังหวะนี่คือแบบสุดยอดเลยล่ะคนเนี้ย
โอเคเขาชื่อ
คุณท็อป
อ๋อชื่อท็อป
ใช่ครับคุณท็อปเนี่ยคือเป็นทำ beat เพลงแล้วก็อายุเนี่ยเป็นพี่ผม34 ปี
34 ด้วยโอ้โหรู้ละเอียดอ่ะหมอฤทธิ์
อย่าเซอผมแน่วะหนู
ใช่เก่ง
จืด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 
ไปเรื่อยแล้ว
แต่ว่าคิดว่าอายุ30กว่าเพราะว่าแบบเก่งมากแล้วก็แบบเหมือนแบบประสบการณ์เยอะแล้วทำได้ทุกอย่างเลย32แล้วกันครับ
ตอนที่เราแบบเข้าไปดู TikTok อ่ะอย่าแซวผมหน้าม้าหนูอ่ะเฮ้ยเพลงนี้แบบดังมากใน TikTok เราก็เลยไป search หาดูก็แบบไปเจอเขาว่าเขาเป็นคนที่แบบเอาคำนี้มาตัดแล้วก็ mix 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 จนแบบโหเป็นที่ไวรัลเลยอ่ะ ซึ่งเราก็คิดว่าเขาอายุน้อยนะงั้นขอตอบว่า30
คุณเอกกี้บอก30
ครับ
แอร์ล่ะครับ
แอร์ว่าเท่าประมาณเท่าแอร์อ่ะคือมันให้ความรู้สึกแบบนั้น33ค่ะ
คุณอาร์ตี้คุณท็อปคุณเหลืออยู่2ตัวช่วยคือ close up และความทรงจำจะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัศนีท่านนี้ไหมครับ
ความทรงจำครับ
ใช้ความทรงจำเอาละปรัศนีทบทวนความทรงจำของคุณสักนิดหนึ่งและถ้าพร้อม เล่าให้เราฟังหน่อยครับ
ก็ก่อตั้งวง Boom Boom Cash ขึ้นในปี 2555 ครับผม
15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่27 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ อุ้ยทำไมกดเร็วขนาดนั้นนะ
แล้วพลาด
กดเปลี่ยนอย่างรวดเร็วจะเปลี่ยนจาก27 ปีเป็น
31ค่ะ
31 ปี เอาละมาลุ้นกันตอบถูกเป๊ะๆโบนัส 5,000 บาทแต่ถ้าตอบผิดข้อนี้โดนหักปีละ 10,000 บาทนะครับ ปรัศนีหมายเลข4ครับคุณอายุ31 ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ สวัสดีครับ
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 ครับ สวัสดีครับ
เอาละขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ผมชื่อจริงชื่อสารพัฒน์บุญนาคครับ ชื่อเล่นชื่อเอ ชื่อ DJ Producer คือ Botcash ครับ แล้วก็เป็นศิลปินวง Boom Boom Cash ด้วยครับ
เออายุ
เออายุ 32 ครับผม
32 โอ้โห เอาล่ะ มารู้จักกับเอดีกว่า
ครับผม
เมื่อกี้โอ้โหบอกมานี่ เริ่มเข้าวงการเป็นอะไรก่อนมาก่อน
จริง ๆ ตอนแรกเล่นดนตรีอยู่เป็นวงร็อกมาก่อนครับ
อ๋อคุณมาแนวร็อกมาก่อน
ใช่ครับอยู่วงร็อกเนี่ยทำอยู่ประมาณตั้งแต่ม 2 ม 3 เลยทำมาจนถึงประมาณปี 2 ปี 3 เราก็เลิกทำวงนั้น เพราะว่ายกเลิกสัญญากันกับค่ายเพลงตอนนั้น
ครับ
ก็เลยมาทำวงใหม่เป็น Boom Boom Cash ครับใช่แล้วก็ทำอิเล็กทรอนิกส์
แนวของเราคืออิเล็กทรอนิกส์
ก็ตั้งแต่ใช่ครับตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นคันนี้ก็คือมาคือตอนนั้น EDM มันเข้ามาในเมืองไทยพอดีแล้วผมชอบผมก็เลยชิงทำก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช่ครับ
แล้วคุณก็ไม่ใช่เป็นแค่ศิลปินแบบเบื้องหน้าเท่านั้น
เบื้องหลังด้วย
เบื้องหลังเราก็ทำด้วย
ครับ
เป็นโปรดิวเซอร์ให้ใครมาบ้าง
ก็แรกๆเลยจะเป็นโจอี้บอยคือคนแรกที่ให้ผมทำให้จะเป็นเพลงเมียไม่มีครับคนแรกคือพี่โจเลยแล้วก็จะเป็นพี่ก๊อฟ Fucking Hero พี่เป๊กผลิตโชคพี่เบิร์ดธงชัยพิมรี่พายMVL พี่เป้วงไม้ออกมาทำอัลบั้มเดี่ยวนะครับแล้วก็มีแบบ
เยอะเลยใช่ไหมศิลปินดังๆท่านนี้เรียกว่าแบบโปรดิวเซอร์แบบ produce ให้หลายคนเลยทีเดียวเอาละแล้วที่เมื่อกี้อย่าแซวผมหน้าม้าหนูนี่คืออะไรอ่ะ
มันคือเพลงที่เอเอาเสียงของคุณลิซ่าแบล็คพิงค์คือเอเล่น TikTok ก็คือเหมือนบอกว่าเอจะเอาเสียงอะไรก็ได้ที่แบบเหมือนมีคนท้าให้เอทำเขาก็จะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามากันแล้วผมก็จะดูว่าอันไหนคนกดไลค์เกินหมื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าทำไงแสดงว่าคนอยากดูเยอะก็มีคนบอกว่าเอาเสียงที่พี่ลิซ่าพูดว่าอย่าแซวผมหน้าม้าหนูมาทำให้หน่อย
เดี๋ยวนะเป็นประโยคที่เขาพูดแบบ
ใช่เขาเคยไลฟ์
สถานการณ์อื่นๆ
เขาไลฟ์ 2-3 ปีที่แล้วไลฟ์คุยกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเพิ่งตัดผมหน้าม้ามาผมจำไม่ได้แล้วก็โดนแซวอย่าแซวผมหน้าม้าหนูมันน่ารักครับ
ก็เอาเสียงเนี้ยมาทำเป็นเพลง
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วปรากฏว่าทำมาคนแบบเอาไปแบบ
ผมก็ตกใจ
ใช้เยอะมากเลย
ตกใจเหมือนกันครับ
ตกใจเลยนะนี่ถือว่าเป็นเพลงดังเพลงใน TikTok เลย
ใช่แป๊บเดียวแบบเกิน100 ล้านวิวผมตกใจมากๆก็คือทีม TikTok ก็ตกใจกันเหมือนกัน
แล้วหลังจากนั้นมาเราก็ใช้เทคนิคนี้ไป
จริงๆทำก่อนหน้านี้มานานแล้วครับใช่ครับแต่ว่ามันเหมือนแบบว่าเพลงที่ทำให้คนรู้จักเยอะมันดันเป็นเพลงนี้เฉยๆครับ
เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพไปดูคลิปกันหน่อย
เดี๋ยวเอ๊นะครับจะทำเพลงจาก
เขาไม่เอาเขาโยนทิ้งค่ะ
มีคนขอเอเข้ามาเยอะมากเลยครับว่าให้ทำเพลงจากเสียงหนูละติ่งแน่แน่
แน่ติ่งแน่ติ่งแน่ติ่งป้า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 ติ่งแน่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 
ข้าพเจ้านายเอ Botcash ขอ produce เพลงถวายให้กับพระมหาเทวีเจ้า Let's go
จะบ้าตายรายวัน
โอ้โหนี่ ของจริงเสียงอะไรก็ได้งั้นวันนี้เสียงผมไหวไหม
ได้ครับ
ได้นะอ่ะอุปกรณ์มาเลย ตอนนี้เตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ให้พี่ต้องทำยังไง
ก็เดี๋ยวให้พี่เออัดเสียงใส่ไมโครโฟน
ครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเอจะเอาสิ่งที่พี่พูดมาเปลี่ยนให้เป็นเพลง
อ๋อเหรอช่วงนี้โควิดระวังติดปอดถ้าได้กอดระวังติดใจ
ได้
ได้นะ
ได้
ทำไง
เสร็จแล้วก็ทีนี้ขั้นแรกก็คือว่าผมจะเอาเสียงที่พี่อัดมาตัดจังหวะให้มันเป็นจังหวะเพลงก่อนเพราะว่าพี่พูดมาเป็นประโยคพูดใช่ไหมทำให้เป็นจังหวะก็พอผมตัดต่อมันเสร็จปุ๊บ
โอ้นี่ทำให้เห็นกันตรงนี้เลยนะฮะทำเป็น
ช่วงนี้โควิดระวังติดปอดถ้าได้กอดระวังติดใจช่วงนี้โค
อะไรประมาณนี้ ตอนนี้ได้จังหวะได้จังหวะ
ใช่
พอได้จังหวะปุ๊บทีนี้ผมต้องเปลี่ยนเป็นตัวโน้ตมันจะมีอีกเราก็เอาใส่อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับโปรแกรมนี้มันจะจับโน้ตได้ ผมก็จะมาดึงอย่างเช่นคำว่าช่วงนี้โควิดเราก็ดึง
ช่วงนี้
ใช่ป่ะพอเราเรียงเสร็จปุ๊บก็คือคำว่าช่วงนี้โควิดอะไรเราจับเป็นตัวโน้ตได้ ทีนี้พอฟังใหม่มันจะเป็นประมาณอย่างนี้ครับ
ช่วงนี้โควิดระวังติดปอดถ้าได้กอดระวังติดใจช่วงนี้โควิด
เสร็จปุ๊บมันยังไม่เท่เราก็เพิ่มเสียงต่ำเข้าไปอีกอันหนึ่ง
เพิ่มไปอีก
ใช่ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปมันจะได้เสียงต่ำมาอัน
นี้เลยทำตอนนี้เลย
ก็มันจะเป็นพอเราใส่เสียงต่ำเข้าไปใช่ป่ะครับเราใส่เอฟเฟกต์นิดหน่อยมันจะเสียงต่ำเป็นอย่างนี้
ช่วงนี้โควิดระวังติดปอดถ้าได้กอดระวังติดใจ
ใช่ไหมแล้วก็เราก็ฟังรวมกันมันก็จะเป็นอย่างนี้
ช่วงนี้โควิดระวังติดปอดถ้าได้กอดระวังติดใจ
แล้วก็ทีนี้พอได้อย่างนี้ปุ๊บมันยังเล่นไม่ได้ผมก็จะตัดคำว่าโควิดมาใส่ในปุ่มตรงนี้ผมจะได้เล่นให้มันเป็นคำได้
ครับ
เนี่ยเราก็จะเป็นคำว่า
ช่วงนี้โค
นี่คือช่วงนี้โคคือปุ่มนี้แล้ววิดก็คืออันนี้ ผมก็จะเล่นแบบ
ช่วงนี้โควิด
อย่างนี้ถ้าแล้วมันก็มีแบบ
ระวังติดใจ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 
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เอามาเล่นได้ใช่เล่นกับเพลงครับทีนี้
ครับมาดูเลยผลงานจากเอ Botcash
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงอะไรดี
ระวังติดปอดระวังติดใจ
ระวังติดใจดีกว่ามา
ครับเพลงที่สร้างจากเสียงพี่เอนะฮะอันนี้
ช่วงนี้โควิดระวังติดปอดถ้าได้กอดระวังติดใจช่วงนี้โควิดระวังติดปอดถ้าได้กอดระวังติดใจช่วงนี้โควิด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  ช่วงนี้โควิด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 ช่วงนี้โควิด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 ระวังติดใจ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 ระวังติดใจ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 ระวังติดใจ
โอ้ นี่
ได้ประมาณนี้
นี่แค่ประโยคพูดประโยคเดียว เอ๊ะทำแป๊บเดียวเท่านั้นออกมาเป็นแบบนี้เลยอ่ะ
อันนี้รายละเอียดไม่เยอะอันนี้แค่มีแค่เสียงกลองกับเสียงเบสแล้วก็เสียงพี่เอเลย
นี่ถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้นี่โอ้โห
ก็จะเป็นซิงเกิลเลยครับถ้าอย่างนั้น
เอาล่ะแล้วตอนนี้เอ๊จะมีผลงานอะไรใหม่ๆออกมาบ้างไหม
ครับก็ล่าสุดเลยเพิ่งปล่อยซิงเกิลกับ Boom Boom Cash ไปชื่อเพลงว่า Hakuna Matata นะครับผมแล้วก็เอกำลังจะมีอัลบั้มเดี่ยวปีนี้ featuring กับคนในวงการอื่นที่ไม่ใช่วงการเพลง
โอ้โห
เกริ่นแค่นี้ที่นี่ที่แรกเลยนี่ยังไม่เคยบอกใครเลยในโปรเจกต์มีอยู่ประมาณ 5-6 ท่าน
โอ้โหนี่เลยโอ้โห
ใช่ครับ
แล้วจะติดตามเอ Botcash ได้ที่ไหน
ก็เอมี TikTok นะครับมี Instagram มี Facebook แล้วก็ YouTube ทุกอันใช้ชื่อ Botcash หมดเลยครับผม
Botcash
ใช่ก็มาได้เลยครับ
โอ้โหนี่เห็นความสามารถแบบนี้เป็นกำลังใจให้กับเอด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณเอ Botcash ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี